จะพามาดูความแตกต่างระหว่างแพงพวย เลื้อยหรือแพงพวยฝรั่งกับ แพงพวยธรรมดาที่ปลูกบนพื้นดินนะครับ เพื่อนๆอันนี้คือแพงพวยเลื้อยนะครับเพื่อนๆหรือแพงพวยฝรั่งนะครับนี่ครับ อันนี้เขาจะเป็นไม้แขวนครับเพื่อนไม้พุ่มนะครับ นี่ทรงสวยครับนี่เป็นไม้แขวนนะครับแขวนอยู่ข้างบน นะครับลักษณะ ดอกกับใบก็คล้ายๆกับแพงพวยที่ปลูกบนพื้นดินนะครับแต่เขาจะเลื้อย เป็นพุ่มลงข้างล่างแบบนี้นะครับเนี่ยดอกก็จะมีหลายๆสีครับมีสีขาวสีชมพูสีแดงครับสีโอรสมีหมดครับต้นนี้จะเป็นสีชมพูนะเพื่อนนี่เป็นพวงแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยงามครับอันนี้คือแพงพวยเลื้อยนะครับเป็นไม้แขวนไม้ประดับนะเหมือน นะครับแขวนแล้วก็จะสวยงามแบบนี้เขาก็จะออกดอก ถ้าดูแลเขาก็จะออกดอกทั้งปีนะเหมือนครับเนี่ยเขาชอบ นะครับต้องมีน้ำเลี้ยงเขาความชุ่มชื้นนะครับก็อยู่กลางแดดได้ครับเป็นไม้แดดนะครับเพื่อนครับเป็นไม้แขวนสวยงามครับนี่ครับ การขยายพันธุ์ของแพงพวยเลื้อยนะครับก็คือขยายพันธุ์โดยใช้วิธีการเพาะเมล็ดครับเพื่อน ก็คล้ายๆกับแพงพวยที่อยู่ตามพื้นดินเขาก็จะมีเมล็ด นะพอ กิ่งไหนแก่นะครับดอกไหนแก่มีเมล็ดออกมาก็จะสามารถไปขยายพันธุ์ได้นี่คือแพงพวยเลื้อยนะครับเขาจะเลื้อยลงข้างล่างแบบนี้เรื่อยๆครับเพื่อน เนี่ยยิ่งเลี้ยงเขาไว้ก็จะเลื้อยยาวแบบนี้ครับนี่ในกระถางนะครับนี่ดูครับนี่กระถางครับ ปลูกในกระถางนะครับก็เลื้อยเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือแพงพวยเลื้อยนะครับเพื่อนครับนี่ ตรงนี้ครับ คือข้อแตกต่างคือเขาก็จะเลื้อยลงข้างล่าง แล้วก็จะเป็นพุ่มสวยแบบนี้ไม่กระจายทั่วนะเหมือนแพงพวยที่ปลูกตามพื้นดินนะครับ นี่ครับอันนี้คือแพงพวยเลื้อยนะครับเพื่อน นะครับวิธีการขยายพันธุ์ใช้การเพาะเมล็ดครับ นะครับใครมีพื้นที่บ้านจำกัดนะครับอยากจะ เป็นปลูกไม้แขวนสวยๆก็ผมแนะนำครับแพงพวยเลื้อยนะครับเพื่อนครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือแพงพวยเลื้อยหรือแพงพวยฝรั่งนะครับสวยงามครับนี่ครับเพื่อนลักษณะก็คล้ายๆกับแพงพวยที่อยู่ตามพื้นดินครับ ข้อแตกต่างแต่เขาจะไม่ ต้นจะไม่ใหญ่นะครับเพื่อนต้นจะเล็กครับ เป็นไม้พุ่มแล้วก็เป็นไม้เลื้อยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแพงพวยที่อยู่ตาม พื้นดินที่เราปลูกลงดินนะครับไปครับเพื่อนครับ อันนี้คือแพงพวยนะครับที่ปลูก ลงดินนะครับเพื่อนสังเกตว่าพุ่มเขาจะใหญ่ครับ เห็นไหมครับแล้วกิ่งก้านเขาจะทอดยาวออกมาครับ ลักษณะดอกก็จะเล็กกว่าแพงพวยเลื้อยนิดนึงนะครับเพื่อนแต่สีกลีบดอกอะไรคล้ายๆกันใบก็ลักษณะคล้ายๆกันครับก็ ใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดเหมือนกันเพื่อนสังเกตดูนี่ครับเมล็ดเขาอยู่ตรงนี้ครับ เวลาเมล็ดแก่ก็จะ ฝักก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วเมล็ดก็จะเป็นสีดำข้างในครับเพื่อนนี่ นี่ครับนี่ครับเพื่อนๆผมดู นี่ครับเริ่มแก่แล้วครับเพื่อนดูครับ นี่ แบบเนี้ยแก่แล้วครับเพื่อนเม็ดสีดำแล้วแสดงขยายพันธุ์ได้แล้วครับเพื่อนๆเพาะเมล็ดครับเพื่อนๆครับนี่ พุ่มนี้เพื่อนๆสังเกตว่า ต้นเดียวนะครับเพื่อนนี่ผมจะให้ดูครับ นี่เพื่อน นี่ครับแพงพวย พุ่มนี้นี่ต้นเดียวนะเพื่อนไม่ใช่หลายต้นนะครับต้นเดียวนะครับเพื่อนนี่ดูกิ่งก้านเขาแตกออกมาครับ นี่เยอะขนาดนี้ครับเพื่อนครับนี่ครับ พุ่มใหญ่ครับมันเป็น แพงพวยที่ปลูกลงดินนะครับ ก็แตกต่างจากแพงพวยเลื้อยก็คือ กิ่งก้านเขาจะยืดยาวนะครับ ต้นก็จะสูงใหญ่นะครับเพื่อนพุ่มใหญ่แบบนี้ครับ นี่ต้นเดียวนะครับ ใหญ่ขนาดนี้ครับเพื่อนนี่ครับ การขยายพันธุ์ก็จะใช้เมล็ดนะครับเพื่อนถ้าเราปลูก ครั้งนึงนะครับ ฝักแก่ก็ทิ้งเมล็ดก็ต้นอ่อนก็จะแตก ออกมาเยอะแยะให้เรา ได้ขยายพันธุ์ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นอ่อนของแพงพวยที่มัน เกิดขึ้นใหม่นะเพื่อนครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนนี่ครับ เพื่อนสังเกตดูนี่คือต้นอ่อนของแพงพวยนะครับนี่เพื่อน นี่ครับเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็คือ ต้นเมื่อกี้เขาทิ้งเมล็ดลงมานะเพื่อนเนี่ยแล้วก็ มันก็ตกลงมาตามพื้นดินครับ ได้น้ำปุ๊บ เขาก็แตก ต้นอ่อนออกมาเต็มแล้วนี่เพื่อนนี่คือต้นอ่อนของแพงพวยนะครับเพื่อนครับนี่ครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ เพื่อนครับนี่ครับ นี่คือต้นอ่อนนะครับมาดูครับ นี่ออกเต็มแล้วครับเขาชอบความชื้นพอได้น้ำปุ๊บ นะครับ มันก็จะแตกเป็นต้นอ่อนเยอะแยะครับเพื่อนนี่เห็นไหมครับนี่ครับเยอะแยะเลยครับ นี่คือต้นอ่อนของแพงพวยนะครับ นี่ครับ จากต้นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ต้นนี้เขาทิ้งเมล็ดเนี่ยเยอะแยะครับมาดูครับเมล็ดครับนี่ครับเพื่อน นี่ครับเห็นไหมว่าเมล็ดแต่ยังไม่แก่นะเพื่อน บางเมล็ดก็เริ่มแก่แล้วครับ ก็จะทิ้งเมล็ดลงไปก็จะออก ตามพื้นดินเนี่ยแหละครับเพื่อนครับนี่ครับ การขยายพันธุ์แพงพวย ที่ปลูกลงดินก็เหมือนกับ การขยายพันธุ์แพงพวยเลื้อยนะครับ ก็คือใช้เมล็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ปลูกแล้วสวยงามครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆลอง หามาปลูกใครมีที่บ้านก็ลองขยายพันธุ์ดูครับ ไม่ยากครับสวยงามด้วยครับ